สวัสดีค่ะ
ครับผม
ก็เอ่อได้อ่านหนังสือของพี่ตุลนะคะ ตอนที่มีความทุกข์ก็เริ่มต้นโดยการให้ทาน เสร็จแล้วก็รักษาศีล เสร็จแล้วเห็นพี่ตุลพูดถึงการเจริญสติบ่อยๆ ก็เลยคิดว่าน่าจะเจริญสติดู ทีนี้ก็เลยทำก่อนนอน ก็เริ่มจากเอ่อเท้ามือผ่อนคลายหน้าผ่อนคลายเสร็จแล้วก็จับเอ่อจับความรู้สึกที่ ปลายเท้าไล่ขึ้นมาที่ ที่เข่าประมาณสี่ห้าจุดจนถึงหัว
บางทีมัน บางทีมันมีปิติเลยใช่ไหม มันมันจะรู้สึกถึงปิติ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตอนตอนที่ทำที่บ้านอะไรเงี้ย
ค่ะ
ตอนตอนที่ทำเมื่อกี้เนี่ยมันก็มีความคุ้นนะ
อือหือ
แต่ว่ามันมันมีความคาดหวัง
ค่ะ
เห็นความคาดหวังไหมตอนที่พี่ไกด์ไปเนี่ยเราเราไม่ได้โล่งเหมือน
เสร็จ ค่ะ
ตอนทำที่บ้าน
ค่ะ ใช่ เสร็จแล้วมันก็หลับไปอะค่ะพี่ตุลอันนี้มันได้ผลไหมคะ
คือ เอ่ออย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราได้เห็น แง่มุมที่ดี ที่เราเริ่มมาเจริญสติเนี่ยมันหลับมีความสุขมากขึ้น
อือหือ อือหือ
บางบางครั้งเนี่ยเราทำเองที่บ้านเนี่ยมันมีปิติ ปิติขึ้นมาคำว่าปิติเนี่ยคือเราจะรู้สึกชุ่มฉ่ำ
ค่ะ มันก็เหมือนรีแลกซ์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า รีแลกซ์มากอะไรอย่างเงี้ยนะไอ้ตรงตรงที่เกิดความรู้สึกเอ่อมีความสุขเนี่ยอย่างน้อยที่สุดมันเป็นกำลังใจ ให้ยังอยากทำต่อ
อือหือ
นี่ในระหว่างวันเนี่ย มันมันกลับกัน พอไปเจอชีวิต โลกภายนอกโลกความจริงเนี่ย
อือหือ
มันไม่น่าพอใจเหมือนอย่างตอนที่ เราสามารถจะมารู้ตัวเองได้ มันมีไอ้เรื่องที่ ไม่คาดฝัน มีเรื่องที่ไม่ได้อย่างใจ เพราะไอ้ตอนที่เราอยู่กับตัวเองเนี่ย มันเป็นสิ่งที่คาดหมายได้หมดเลย เดี๋ยวมีแค่นี้หายใจเข้าหายใจออกหายใจยาวหายใจสั้น
อือหือ
มือเท้าอะไรมันผ่อนคลายอยู่หรือว่าสบายอยู่เอ่อไม่ไม่สบายอยู่นะ มันมีอยู่แค่นี้แต่เรื่องภายนอกมันมีอะไรมากกว่านั้น อ่ามันเต็มไปด้วยสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าผิดหวัง
อือหือ
แล้วก็มันไม่ได้อย่างใจ
อือหือ
มันก็กลายเป็นความอัดอั้นตันใจขึ้นมา มันไม่ใช่ความโปร่งโล่งไม่ใช่ปิติไม่ใช่อาการรีแลกซ์อย่างเมื่อกี้คือพอ
อืม
แต่น้องไม่เคยมาใช่ไหม
ไม่เคยค่ะ
คือเมื่อกี้ตอนที่พี่ไกด์ไปเนี่ย มันเหมือนกับมีความเริ่มต้นขึ้นมาด้วยความตื่นเต้นเล็กๆเออเนี่ยว่า มาทำต่อหน้าพี่อะไรอย่างเงี้ยนะ
อือหือ
แล้วมันก็เลยกลายเป็นความคาดหวัง ว่าเอ้ยมันจะต้อง
อืม
ให้ได้อย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆ
อือหือ
ทีนี้พอความคาดหวังมันเกิดขึ้นแล้วเราไม่เห็นว่ามันเนี่ยมีความคิดคาอยู่ในหัวมันก็คาต่อไปเรื่อยๆแต่ถ้าหากว่าเราเห็นว่ามีความคิดคาอยู่ในหัวนะมันมันก็จะเหมือนกับไอ้ความคิดคาคาเนี่ยมันเป็นก้อนอะไรก้อนหนึ่งหรือสภาวะอะไรอย่างหนึ่ง ที่ถูกรู้เมื่อไหร่ถูกยอมรับเมื่อไหร่มันคลายตัวไปเมื่อนั้น เนี่ย
อือหือ
คลายคล้ายๆแบบเนี้ยที่เรารู้สึกคลาย
อืม อือฮึค่ะ
อาการคลายตรงนี้เราเอาไปใช้ประยุกต์กับชีวิต จริงๆได้
ประยุกต์ยังไงคะพี่ตุล
อย่างอย่างเวลาเวลาที่เราไม่ได้อย่างใจอ่ะ มันชอบมีอาการคาไง
อืม
ถูกไหมแล้วเราจะรู้สึกมีเหมือนกับก้อนมืดๆอะไรอยู่ในหัว
มันต้องแก้ไขอะไรประมาณอย่างนั้น
ไม่ใช่แก้ไขคือคือแก้ไขเรื่องทางโลกอันนั้นเราต้องเราต้องจัดการไป
อือฮึ
อันนั้นเรื่องของเราแต่นี้เรื่องของธรรมะก็คือว่า เมื่อเกิดความรู้สึกมืดๆขึ้นมาเป็นก้อนๆในหัวเนี่ยนะเราแค่ยอมรับเหมือนกับที่ ยอมรับสภาพตอนเนี้ย
อือฮึอือฮึ
ที่ที่พี่พูดถึงเนี่ยแล้วมันคลายออกไปมันก็จะเป็นอาการเดียวกันเลย
อือฮึ
ไม่ต่างกัน
อ๋อเหมือนรู้สึกว่าตอนนี้เครียดอยู่อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ คือคือเราอย่ามองเป็นแค่คำว่าตอนนี้กำลังเครียดอยู่ ให้นิยามเจาะจงลงไปเลยว่าสภาวะความเครียดตอนนี้หน้าตามันเป็นยังไง ของเรามักจะมีความรู้สึกเหมือนกับความมืดอะไรบางอย่างเกาะอยู่ในหัว
อืม
คิดออกไหมเราจะรู้สึกหน้ามืดแล้วก็มองอะไรไม่เห็น
อือฮึอือฮึ
มันมันจะรู้สึกแคบๆอยู่แค่ตรงหน้าอย่างเงี้ย เพราะเราเป็นคนคิดมากแล้วคิดไม่ตก
อืม
คิดคิดแล้วจมอยู่กับความคิดตรงนั้นแล้วไม่ออกมา
อือฮึ อืม
บางทีนะ เราตั้งใจว่าจะทำยังไงดี แต่มันติดอยู่กับคำนะล็อกอยู่แค่นี้จะทำยังไงดีแล้วมืดไปเฉยๆแต่ทีนี้ถ้าเราเห็นว่าเออเนี่ยไอ้ลักษณะภาวะความคิดที่มันครอบครอบหัวเราอยู่เนี่ยมันมีความรู้สึกเหมือนมืดๆตันๆเป็นก้อนๆอยู่
อ่า
แล้วมันคลายออกได้เนี่ยอย่างตอนนี้ไม่ได้
อืม
เพราะเพราะเราครุ่นคิดถึงวิธีการ
อือฮึค่ะใช่ <laughs> ก็คือแค่รับรู้มันอย่างนั้นเหรอคะ
แต่แต่ถ้า แค่แค่ยอมรับตามจริงว่าเนี่ย
อือฮึ
มันเป็นสภาพอย่างนี้เห็นไหมมันเปิดแล้ว แล้วพอ
อืม
พอหัวเราเปิด ตอนนี้แหละที่วิธีแก้ปัญหามันถึงจะตามมาจริงๆของเราชอบนั่งจะทำไงดีจะทำไงดีแล้วเสร็จแล้วไอ้ตัวจะทำไงดีเนี่ยมันครอบอยู่เป็นชั่วโมงเลย
อืม อืม
ไม่ไปไหนเลย
อืม
แต่พอไอ้ความคิดตรงนั้นเนี่ย มันถูกรู้ว่ามีอะไรมืดๆกั้นอยู่
อืม
แล้วหัวโล่งได้ ตอนนี้ยังไม่โล่ง
อือฮึ อือฮึ
มันมันคิดตามเออ
มันคิดตาม
อ่าเนี่ยพอพอลักษณะของอาการคิดตาม
อือฮึ
พี่พูดถึงลักษณะอาการคิดตามแล้วเรานึกออกว่าเนี่ยหน้าตามันเป็นอย่างนี้อยู่
อืม อือฮึ
พอมันคลายออกไปปุ๊บตัวนี้แหละมันถึงจะเปิดทางให้วิธีการแก้ปัญหามันเข้ามา อย่างเงี้ยมันจะค่อยๆคิดเป็นลำดับค่อยๆคิดเป็นขั้นเป็นตอนด้วยด้วยหัวที่มันโล่งขึ้นนะ
อือฮึ
ที่ผ่านมาคือเราเคยชินกับ อาการคิดแบบ ย่ำอยู่กับที่ จนมันกลายเป็นความเคยชินคือมันไม่ใช่ว่าเราไม่ได้แก้อะไรเลยนะแต่แก้หลังจากที่ผ่านความอัดอั้นตันใจมา นาน แล้วระดับหนึ่งมันถึงได้เปิดทางให้ค่อยๆคิดแบบอึดอัด คำว่าคิดแบบอึดอัดเนี่ยคงเข้าใจนะคือเราเริ่มต้นแก้ปัญหาจริงๆจังๆด้วยความรู้สึกฝืดๆฝืนๆเหมือนกับต้องผ่านไอ้ช่องแคบอะไรไป ที่มันไม่เต็มใจให้ผ่าน
อือฮึ
แต่ถ้าหากว่าเราเริ่มตั้งต้นจากไอ้เนี่ยรู้ก่อนมันมันแค่สภาวะอะไรกั้นๆอยู่มืดๆอยู่ พอหัวโล่งแล้วเนี่ยความคิดมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลย
อืม
นะ
อืมโอเคขอบคุณค่ะ